ณตอนนี้ก็ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ อากาศความเก่าความผุพัง นี่คือมอด มอดขึ้น นะครับผม นี่คือ ความคลาสสิกของตะเกียง วันนี้เราอยู่ที่ กุฏิวัด วันนี้กับบรรยากาศฝน ตกหนักทั้งวันทั้งคืนครับ บรรยากาศก็จะชื้นไปด้วย น้ำฝน กุฏิ วัดเก่า แต่ก็คงพอที่จะ เข้าไปหลบหลับนอนได้นะครับ ด้านบนเป็นภูเขา มีกุฏิเก่าๆหนึ่งหลังครับ สภาพก็ ผุๆพังๆไปตามกาลเวลา กลางคืนก็กลัวจะ มีงูโผล่มาอย่างเดียวครับ อันนี้ก็ใช้ ประตูเก่าไว้สำหรับปู แต่ก็ฝนสาด ตรงนี้ไม่สาดครับเพียงแต่ว่า ไม่มีพื้นไม้อยู่ เอาไม้มากวาด ให้สะอาดหน่อยครับ พวกนี้ก็สามารถแขวน แขวนไฟแขวนตะเกียงได้ ฝนก็ ยังไม่หยุดตกแต่ก็ยังพรำๆอยู่ตลอดเวลาครับ ฝุ่นเยอะมากครับ ใส่น้ำมันเจียวหอมเข้าไป เริ่มเดือดแล้วก็เส้นก็พร้อมรับทานได้ครับ กับบรรยากาศฝนตก อากาศเย็นๆหนาวๆครับวันนี้ อร่อยพอแก้หนาวได้ อร่อยพอแก้หนาวได้เหมือนกันครับ สุดร้อนถ้ามีลูกชิดนี่ก็ เข้าท่าเหมือนกันครับ ความจริงถ้าเป็นบะหมี่ประเภท เส้นหมี่เนี่ยคือ จะไม่อ้วนเท่ากับพวกเส้นทั่วๆไป ถ้าให้เลือกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับให้เลือกเส้นหมี่ เส้นเล็กก็จะมีน้ำมันเส้นใหญ่ยิ่งมีน้ำมันครับ พวก ไม้พื้นที่เคยอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้มันสไลด์มันหัก มันก็ไหลลงไปด้านล่างแต่ตอนนี้น่าจะเป็น เคยเป็นระเบียงนะครับเนี่ย เนี่ย ไม้ชิ้นนี้ไม้ชิ้นนี้ต่อ ต่อเป็นระเบียง เข้าไปตรงนั้นแต่ทีนี้ หักพังไปครับ แล้วก็เป็นจอมปลวก ไม่ทราบว่าทางในกล้องได้ยินเสียงนก ด้านหลังผมไหมครับเป็นพวกนกกระจิกเล็กๆมันจะมาเล่นน้ำฝนเวลาฝนตกใหม่ๆครับ นกมานี่แล้วครับ ร้อนลวกปาก เบาๆครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่นก มาเล่นอยู่ตรงนี้ บางครั้งก็อาจจะมานอนในนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นที่นอนของเขาเนี่ย ไม่เห็นครับ อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง นี่นี่นี่หรือว่าพวกกระรอก กระรอกอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้นี้ บรรยากาศ เงียบสงบ สบายดีเหมือนกันครับผม นี่น่าเหมือนกันว่าทางทำไมพระถึงชอบ มาใช้วิธี กุฏิเล็กๆอยู่คนเดียว ทำจิตสมาธิคนเดียว มด มดเริ่มเยอะครับ บางทีผมไปศึกษาเรื่องของบางคนถามว่าผีมีจริงไหม ท่านผู้ชมคิดว่าผีมีจริงไหมครับ เรื่องวิญญาณ ต่างๆ ซึ่งมนุษย์เราก็อยู่ใน ชั้นภูมิอีกชั้นภูมิหนึ่ง ถ้าที่ต่ำจากมนุษย์เราไปก็มีจะเป็นพวก เปรต สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกอะไรพวกนี้นะครับ ที่ต่ำจากเราไป เราก็จะเป็นชั้นภูมิอีกชั้นภูมิหนึ่ง แม้กระทั่งทางหลวงปู่มั่นก็ เคยพูดเรื่อง พวกนี้ไว้เช่นกันครับ นี่ครับผม มดหนีน้ำ แต่เวลาเราเข้าป่าแล้วก็ ไม่ควรที่จะลืมพวก ยาจุดกันยุงหรือ ที่ทากันยุง แต่ถ้าเป็นแมลงนะแมลงพวกนี้ครับผมก็จะใส่พวกนี้ไป กับกระเป๋าไปด้วยบางครั้งก็ไปฉีก ใส่กระเป๋า บางครั้งก็ พวกมดผมไปเคยที่ อุทยานแห่งชาติ พุเตยครับ มด นอนไม่ได้ทั้งคืนครับเสียงอยู่ใต้เต็นท์นะก็แคบก็แคบ แล้วก็ ช่วยพวกยุงได้ในระดับหนึ่งณตอนนี้ก็ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ประมาณสองสามทุ่ม นี่นะครับผมที่ กลัวก็คือพวก งู มาซ่อนตัวอยู่กับ งูตะขาบ ซ่อนตัวอยู่กับความชื้นใต้พื้นไม้ เช่นพวก งูเห่า สัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษ ฝนก็ยังตก ยิ้ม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 อยู่ทั้งคืนนะครับ กาศความเก่าความผุพัง นี่คือมอด มอดขึ้น อันนี้น่าจะเป็น ดวงไฟเก่า นี่ครับมอด นี่ก็จะเป็น เครื่องนอนครับ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าขาวม้า กับ ถุงนอน เดี๋ยวเราจะมาจุดตะเกียงกันครับ ต้องรอให้ท่อร้อนครับ บางทีก็แบบนี้ก็ให้ความ อบอุ่นกับเราได้เช่นกัน ตะเกียงนี้จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนครับผม เห็นไหมครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บนี่ สว่าง ตะเกียงก็ได้ความคลาสสิกครับผม ถ้าเปิดประมาณนี้ปุ๊บนี่เห็นนะครับท่านผู้ชม ว่า บรรยากาศค่ำคืนนี้ บางทีถ้ามาอยู่จุดนี้ก็เหมาะครับ ฝนตกปล่อยๆก็ บรรยากาศดีครับ จะเห็นว่า โอ้ย โอ้ย ตาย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 พื้นไม้กระดกแล้วครับ เกือบล้ม อืม นี่แหละครับ คือความลำบาก เวลาไปไหนมาไหน การทำคลิป เพื่อให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ดู มันจะทำให้เรารู้สึกว่า อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับ แต่เพราะว่าบางทีก็แขวนกับนี้ก็เหมาะเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะลองมา แขวนตะเกียงดู โอ้ นะครับผม นี่คือ ความคลาสสิกของตะเกียง วันนี้เราอยู่ที่ กุฏิวัด คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีด้วยกันทุกคนครับ บรรยากาศข้างนอกครับ มีน้ำ น้ำหยดบนหลังคาติ๋ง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  มดก็เริ่มมาอีกรอบแล้วครับ ก็ให้ระวังพวก โดยเฉพาะแมลงป่องพวกงูนี่แหละครับ อันตราย นักแล เดี๋ยวจะขีด นี่ครับบางทีนี่ผม มีอุปกรณ์เสริม ไว้สำหรับค่ำคืนนี้ อันนี้ก็คือเป็นสายชาร์จ หรือ หรือถ้าเราไม่ได้ใช้กับสายชาร์จจากไฟบ้านก็ สามารถเสียบกับ power bank อันนี้คือ อุปกรณ์ดักยุง เดี๋ยวเราดู ว่ามันมีแบบไหนมั่งครับ ถอดตูดออกมา อันนี้คือเป็นที่ดักยุง ส่วนตัวนี้ก็คือ เป็นพัดลมดูด ดูดอากาศเพื่อให้ ยุง เข้ามาอยู่ในนี้ครับ เวลาเราเสียบไฟ ผมจะเสียบไฟให้ดูครับ เสียบกับ power bank นี่ครับ พอเสียบเข้าไปก็จะมี ไฟ เรืองๆ เดี๋ยวผมจะปิด ปิดไฟโทรศัพท์เพื่อจะให้เห็น ความเรืองอากาศนี่ครับ สีแบบนี้ก็คือเป็นสีที่ล่อยุง เข้ามาเพื่อให้ ดูดอากาศเข้ามา ยุงก็จะเข้ามาตอมไฟแบบนี้ แล้วก็จะเจอพัดลมดูดอากาศ ตอนนี้พัดลมหมุนอยู่ พัดลมดูดอากาศก็จะมา ดูดยุงให้ล่อยุง เป็นการล่อยุง ครับเวลาเราประกอบเสร็จเรียบร้อย ยุงก็จะมาอยู่ด้านล่างนี่ ยุงจะเข้ามาอยู่ตัวนี้ นี่เหมาะครับเราจะตั้งไว้แบบนี้เลย เหมาะเหลือเกิน สำหรับ อุปกรณ์ล่อยุงดักยุงโดยใช้ power bank ถ้าเราอยู่บ้านก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ นี่ก็เป็นถุงนอนผมผ้าขาวม้า ครับวันนี้ก็ บรรยากาศ ที่หลับที่นอนของเราคืนนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่ เป็นเพื่อน กันด้วยดีเสมอมาร่วมๆเกือบ สามสี่ ปีครับ บางทีเราก็จะนอนฟังเสียงฝนตกคืนนี้ครับ ว่า เราจะนอนหลับฝันดีขนาดไหน บางคนเคยถามนะครับเรื่อง เวลาไปถ่ายคลิปแล้วเราเจอ ผีสางนางไม้อยู่หรือไม่ครับ บางคนเคยถามนะครับว่าเวลาไปถ่ายคลิปบ้านร้าง แต่ละแห่ง เราเจออะไรสิ่งลี้ลับหรือไม่ก็ ส่วนมากก็ ถ้าเรา ไปในทางที่ดีเวลาผมไปถ่ายทำทุกครั้งผมจะ ขอขมาก่อนถ่าย แล้วก็ หลังจากถ่ายเสร็จก็จะขอขมาทุกครั้ง มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับบางครั้งก็ทำให้เรา รู้สึกสบายใจ ก็ว่างั้นเถอะครับคนไทยก็ ไปลามาไหว้นะครับเนาะเวลาเรา จะเดินทางไปไหน เช่นคนสมัยก่อนก็บอกว่า ก่อนก่อนนอนต้อง ไหว้พระ เพื่อความเป็นสิริมงคลในคืนนั้นบางครั้งก็เราก็ ทำแล้วเราสบายใจ บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็น สิ่งเรื่องงมงายนะครับแต่สำหรับผมก็ ผมเป็นเป็นบุคคลร่วมสมัยนะครับ ทั้งสมัยเก่าทั้งสมัยใหม่ เราเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกัน อย่าไป เคร่งทางใดทางหนึ่งมากมาย เดินสายกลางนะครับ ก็จะทำให้เรามีความสุข นี่ครับคืนนี้ก็ นอนสบายๆแบบนี้ครับ ถุงนอน อาจจะเป็นผ้าห่มหรือจะเป็น อันนี้เป็นผ้าห่มผ้าขาวม้า สำหรับคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับกับบรรยากาศฝนตกแซะแซะแซะแบบนี้ทั้งคืน ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง ฝากกดปุ่มขอบคุณด้วยครับผมสวัสดีครับ